สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่ตุ๊กตาจากครูสุมาดาม Hans ค่ะ มื้อนี้มาประชุมค่ะพี่น้อง มาประชุมประจำปีนะคะ ประชุมสิ้นปีนะคะ ของทุกปีนะคะ แต่ว่าปีกายนี่เพิ่นงดนะคะ เพราะว่าโควิดนะคะ สถานการณ์โควิด แต่ว่าปีนี้นะคะ พี่ได้กลับมาอีกค่ะพี่น้อง มาโรงแรมนะคะบักใหญ่ค่ะพี่น้อง ห้องประชุมอยู่พุ่นค่ะ พอดีพี่มาเข้าห้องน้ำนะคะ
Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest.
พี่น้องมาประชุมอยู่โรงแรมนี่แหละค่ะ
You lead me, you, you make me hope again.
นี่คือข้างนอกนะคะ ภายนอกบรรยากาศภายนอกพี่น้อง ภายนอกโรงแรมนะคะ เห็นปะคะ คนก็มาประชุมนะคะ รถล่าบักหลายพี่น้อง แต่ว่าพวกพี่มารถอัน รถทัวร์นะคะ รถ
Love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do.
ตอนนี้ก็เป็นช่วงอาหารเช้าค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ห้อมกินกาแฟห้อมกินเบรกอยู่นะคะ ตอนนี้เป็นอาหารเช้าค่ะ กิน breakfast นะคะ พี่มาเข้าห้องน้ำพี่ก็เลยย่างมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เป็นบรรยากาศอาหารเช้าค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นกาแฟนะคะ เป็นหม่องรับรองนะคะ เป็นกาแฟค่ะพี่น้อง เป็นกาแฟแล้วก็เป็นพวกขนม เป็นผลไม้ เป็นกาแฟ เป็นขนม เป็นผลไม้
More than I deserve, you gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me.
พี่น้องเห็นบ่คะโรงงานไฟฟ้าจ้ะ เห็นบ่ เห็นควันออกจากปล่องบ่ คือกันกับอันปล่องไฟเนาะ คือควันบั้งไฟเนาะ <laughs> โรงงานไฟฟ้า Electricity
Love is all I ever need. Never knew
ถ่ายในรถจ้ะ
love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will.